สวัสดีครับ พวกเราชาว TO BE NUMBER ONE จังหวัดสตูลครับวันนี้ผมนายแพทย์สมบัติ ผดุงวิทย์วัฒนานะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลครับและทีมงานทุกท่านนะครับจังหวัดสตูลเราเองเนี่ยเราก็มีการวางแผนนะครับในการทำงานกิจกรรมของ TO BE NUMBER ONE เนี่ยเป็นทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับมีการระดมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับท่านรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนต่างๆกำกับดูแลครับในการวางนโยบายแล้วก็ติดตามงาน ในส่วนของทีมเลขาเรานะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลซึ่งเป็นทีมเลขาเนี่ยก็ระดมครับ หลายฝ่ายด้วยกันหลายกลุ่มงานในการมาระดมสมอง แล้วก็วางแผนกำกับในการดำเนินงานเรื่อง TO BE NUMBER ONE ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับเรามีสถานพินิจเรือนจำคุมประพฤตินะครับ setting โรงเรียน สถานประกอบการนะครับกลุ่มแรงงานต่างๆ แล้วก็กศนกระทรวงศึกษา แล้วก็ชุมชนต่างๆ ที่มีความเข้มแข็งนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็มี To be Idol นะครับก็เป็นน้องๆที่เก่งด้านกีฬาหลายคนก็ดึงมาเป็นไอดอลของจังหวัดสตูลเรา เราเคยมีไอดอลรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับคือน้องหงเข้าประกวดระดับประเทศได้อันดับ2เลยนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นต้นแบบให้กับน้องๆเยาวชนที่จังหวัดสตูลเรา น้องๆเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจหลายคนก็กลับตัวเป็นคนดีนะครับเราก็มีการคืนคนดีสู่สังคม ในด้าน setting ต่างๆ ก็สร้างความเข้มแข็งทำให้ลดผู้ใช้ยาเสพติดหน้าใหม่นะครับรายเก่าๆก็สามารถเลิกได้ไปหลายคนด้วยกันนะครับก็ส่งผลดีในภาพรวมของจังหวัดสตูลเราครับโครงการ TO BE NUMBER ONE เนี่ยเข้าไปในชุมชนด้วยในสถานศึกษาด้วย ก็สามารถทำให้ลดหน้าใหม่นะครับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ก็จะสูบบุหรี่น้อยลงนะครับซึ่งบุหรี่นี้ถือว่าเป็นประตูด่านแรกสู่ยาเสพติดอย่างอื่นนะครับ เยาวชนที่เป็นต้นแบบที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นต่อๆไปได้ มีหลายคนนะครับที่เป็นเยาวชน TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดสตูลเราเนี่ยสามารถเข้าเรียนต่อในสถานศึกษานะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็เอา portfolio นะครับที่เป็นตัวอย่างของ TO BE NUMBER ONE เนี่ยเอาไปนำเสนอและเข้าเรียนได้นะครับแล้วมีหลายคนก็จบมาแล้วก็ทำงานที่ดีๆนะครับเหมือนน้องหงเนี่ยคนแรกของจังหวัดเราก็ตอนนี้เป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็จะมีหลายคนที่ทำงานประกอบอาชีพที่ดีนะครับ ของ TO BE NUMBER ONE เนี่ยของผมก็ให้ concept ไว้ว่าเป็นเหมือนกับวัคซีนนะเป็นวัคซีนตัวหนึ่งก็คือ เราให้วัคซีน TO BE NUMBER ONE เข้าไปเนี่ยก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันปกป้องนะครับปกป้องตัวเขาเอง ในชุมชนเขาด้วยนะเป็นวัคซีนป้องกันที่ต่อต้านยาเสพติด เมื่อทำโครงการ TO BE NUMBER ONE แล้วเนี่ยก็จะรู้ถึงประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะบอกต่อถ่ายทอดไป แล้วก็คนที่ทำก็เกิดความภาคภูมิใจครับมีความภาคภูมิใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นสามารถเป็นต้นแบบ แล้วก็ ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปสู่รุ่นต่อๆไปในเพื่อนนะในรุ่นน้อง ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับในการที่ร่วมกันป้องกันนะครับรณรงค์ป้องกันให้เกิดผลเนี่ยซึ่งถ้าจะเห็นผลสัมฤทธิ์ที่ดีเนี่ยก็คือถ้าเราสามารถ ขยายนะครับให้โครงการนี้ส่งต่อไปยังเยาวชนรุ่นต่อๆไปให้ทั่วถึงนะครอบคลุมมากขึ้นต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเหมือนกับวัคซีนที่บอกนะครับเราไม่ได้ฉีดเข็มเดียวแล้วป้องกันได้บางครั้งต้องกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโครงการ To be number one เนี่ยต้องมีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ทำซ้ำๆแล้วก็ขยายถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เห็นผลอย่างต่อเนื่องครับผม
To be number one.